สวัสดีจ้า สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะ ไม่ว่านี้จะมาสอยเนี่ย สอยไข่มดแดง จะมีใครเห็นไหม มีรังอยู่ เพราะว่าวันนี้เขาหยุดเนาะ ก็ไม่ได้ไม่เชิงจะหยุดหรอก เพราะว่าเขาเอาอิฐไปส่ง นี่ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาสอยไข่มดแดง เอาไว้ทำกับข้าวตอนเย็นสักหน่อย เพราะว่ามันมีอยู่หกรังเจ็ดรังอะอยู่ที่ต้นมะค้อเนี่ย มันจะลองสอยดูไข่มันก็น่าจะเต่งแล้วเนาะ เพราะว่าใบมันเริ่มแห้งแล้ว แล้วมันมีใยเกาะแล้วไง นี่เขาก็เอาอิฐไปส่งกัน แถวตรงเนี้ยจากเยอะๆ ส่งหมดอีกละ วันนี้ก็เลยไปส่งก่อน วันนี้ไปส่ง 1,500 ก้อน แล้วยังมีชุดจองอีก 1,500 ก้อน แล้วก็ยังที่เขาจองค้างเอาไว้อีกก็ยังไม่ได้ส่งเขาเนาะ เดี๋ยวจะไล่ส่งไอ้ตัวเนี้ยให้มันหมดเลย แล้วก็ไปไล่ชุดเก่าชุดใหม่อีกทีนึง เพราะว่าเราจะไปเอาไปให้ชุดใหม่ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าชุดเก่าเขาจองเอาไว้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วมั้ง นู่นพระอาทิตย์ มันก็เลยเขาเอาอิฐไปส่งก็รอช่วงเขากลับมา ก็สอยไข่มดแดงเอาไว้แกงกินตอนเย็นก่อน เดี๋ยวนี้สอยไข่มดเนาะก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะ วันนี้จะหากินของสูงแล้ววันเนี้ย เพราะว่าเบื่อกับข้าว เบื่อหมู เบื่อหมู เบื่อไก่ เบื่อปลาแล้วกินบ่อยมันก็เบื่อ ไป เดี๋ยวเอาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าสอยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ สอยมาแล้วจ้า นี่ มันจะเป็นตัวแก่แล้วเนี่ย มันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เห็นนะ แล้วก็ไข่เล็กๆเขาเยอะมากเลยเนี่ย แล้วก็เป็นไข่ที่เป็นแม่มันอะที่มันเป็นปีกแล้วนะเนี่ย กำลังเป็นปีกเลย ไข่เต่งๆก็ไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่ามันจะหมดแล้วเนาะ มันจะเริ่มไอ้นี่แล้ว แต่ที่สำคัญอะตัวแม่มันเยอะมากเลยดูดิ ตัวแม่มันเยอะ มันต้องมานั่งเลือกอีกเยอะเลยเนี่ย เพียบเลย ไข่เต่งๆเขาก็มีแต่ว่ามีน้อยเนาะ ไม่ค่อยเยอะ อาหารเย็นตอนนี้ วันนี้ เดี๋ยวนิดขอนั่งเลือกก่อนนะคะ อันก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ เลือกเสร็จละ ได้แค่นี้แหละได้พอแกงสองคนตายายเนาะ แต่ตัวเล็กตัวแม่ส้มมันอะ มันก็ยังพอมีหลงอยู่ เก็บออกไม่หมด มันเก็บยากเพราะว่าไข่ฝอยมันเยอะ ไข่เล็กๆอะ มันคงโตได้แค่นี้แหละ ก็พอได้แกงเนาะ พอได้แกงใส่ผักหวาน ผักหวานในเถียงนี้ยังพอได้เก็บได้แกงอยู่ โอเค โอเคแล้ว